นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้
ก็ยืนรดน้ำ เขายืนเอาน้ำฉีด
ก็จะพาช้างนะครับมาแล้วก็ ทีมงานก็จะ ลอดท้องช้างนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ โอ้สวยมากเลยครับ
ตาลุนสารงามเป็นหมอช้าง ไปเลี้ยงทองใบ
พี่ปุ้มครับโปรดิวเซอร์ครับ
<laughs> มารับดอกไม้
มารับดอกไม้อ๋อ ไม้มงคล
พี่ปุ้มถ่ายรูปเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไม้เอาไม้เอาไม้
นับหนึ่งถึงร้อยนะ
เออนับหนึ่งถึงร้อยไว้
มา
สวัสดีครับด้วยครับผม
พี่ปุ้มต้องใกล้อีกพี่ปุ้มต้องใกล้อีกหน่อย
พี่ปุ้มใกล้อีกหน่อย ไม่กลัวไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรผมเคย คุยกับเขาอยู่
เออใกล้
เอาอีกหน่อย
ใกล้ไม่ไม่งั้นไม่เห็นช้างเลยพี่
เข้าได้เลยพี่
ไม่งั้นไม่เห็นช้างเลยจริง
เข้ามาเลยเออ
เข้ามาเลยนี่กดตรงนี้ก็ได้นี่
เออเออ
เออไปไปไปอ่าหนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่ได้รูปโปรไฟล์เฟซบุ๊กแล้ว
อุ้ย
สวยสวยสวย
ผมนึกว่าแม็กซิม
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวไปปิ้นแปะฝาบ้าน
ทีมงานนะครับ อาจารย์เปิ้ลนะครับน้องๆจากราชมงคล
ใครนะใครนำสวดครับ
มีลิซ่ามาด้วยนะ อันนี้ลิซ่าไหม
ผมขอจับงานได้ป่ะตะลุนขอดูขอดูใกล้ๆได้ป่ะ
คนที่ให้สัมภาษณ์ ตะลุนนะครับ
ตะลุนนะรออยู่ request มา
ทำไมต้องเป็นตะลุนครับ
เอ่อเหมือนจะ มีประสบการณ์ครับ
อยากได้แหวนงาช้าง
ยังไงก็บอกว่างาปลอมหรืองาแท้ผมว่างาปลอมผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมถอดออกเสร็จงานผมพูดอย่างนี้
อ่ะเหตุการณ์ผมไปติดไมค์
โอเค ดีงามมาก
ติดไมค์พ่อนะ
โอ้ตื่นเต้นว่ะ โอ้ยสิตื่นเต้น
แล้วลักษณะก็สวย
สวยสวยแล้วก็
ผมเลิกเป็นพิธีกรละผมเป็นช่างภาพแทน สลับกันได้ไหนเป็นได้พี่เดี๋ยวเข้าคิวเข้าคิวก่อนเลย
อันนี้จัดเต็มให้นะครับ
เอามา
อ่ะ
ชุดหมอช้าง
ใครจะรอดรอดเลยครับ
อ่าพานำเลยครับ พาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกไม่รอด
กี่คนรอดคะ
ำเราเราเราทั้งหมดเลยครับ น้องๆเข้าเข้าฉากด้วยเลยครับ
เข้ากล้องเข้ากล้องแล้วเข้ากล้อง